สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่พวกเรา Channel Fanboys จ้า
เย้
เย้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 
มาแล้วมาแล้วมาสักทีเธอ ผลงานของหลานเราอีกหนึ่งคน
จริง
รอนานมากนะ
เนาะ
ลืมไปแล้วว่าหลานเราเรายังหลานเรายังเล่นซีรีส์อยู่อ่ะ
โอ้ฉันมีความรู้สึกว่าหลาน หลานมัวแต่ไปทัวร์คอนเสิร์ต
เราเราแล้วเราไม่ค่อยเห็นข่าวคราวด้วยไงเรื่องนี้หมายถึงซีรีส์เรื่องนี้ไม่ค่อยเห็นข่าวเห็นข่าว
เออไม่มีอะไรหลุดมาเท่าไหร่เลยเนาะ
เพลงเหมาะมากเลยนะลุงข่าวข่าวเงียบหายไปสองสามปี
แรงมาก
แฟนช่องไม่รู้จักอ่ะเจ๊
นั่นคือเรากำลังพูดถึงเรื่อง The Dark Dice ใช่ไหมเกมทอยทะลุมิติ
เออ
เออ เอางี้เดี๋ยวไปดูก่อนเดี๋ยวมามาว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง
โอเค
เรื่องของผมมันเริ่มตั้งแต่ที่ลูกเต๋าลูกนั้นตกลงถึงพื้น
สมุดสมุด
วันนี้จะมีเพื่อนใหม่ย้ายเข้ามาเรียนกับพวกเรานะ
ไม่รู้หรอกนะโรงเรียนเก่ามึงเจ๋งขนาดไหนแต่อยากลองว่ะสัตว์
โอ้ย อ้าว สรุปแล้วคือหลุดเข้าไปด้วยความบังเอิญอย่างนี้เหรอ อุ้ยทำทำให้ว่ะ
อืม
คล้ายๆจูบันจี้เหรอ
คล้ายๆดูดูคล้ายๆนะ
ยินดีต้อนรับผู้เล่นทั้งแปดสู่จาฮูตี้ เกมแห่งปัญญา
จาวิตี้เหรอชื่ออะไรนะ
เสียงผู้หญิงร้องนี่คล้ายๆเหมือนกันนะอีอินิกมา
นี่พวกเราต้องเล่นเกมกันที่นี่ใช่ไหม
โอ้งานภาพนี่ภาพดีจริง
ๆเออ
ลูกเต๋ามันมาจากกล่องของชมรมเกมกระดาน
สมุดของชมรมเกมกระดานเนี่ยเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าเคยมีคนเล่นเกมนี้ก่อนพวกเรา ทางเดียวที่จะรู้ได้ก็ต้องพิสูจน์
เล่นให้จบ เหมือนจุมานจี
นี่เรากลับเข้ามาอยู่ในเกมนั้นอีกแล้วใช่ไหมแกน
นายทอลูกเต๋า
หลุดเข้าไปแล้วออกมาได้แล้วก็กลับเข้าไป
อยากรู้นายก็เล่นเองคนเดียวดินายจะพาคนอื่นมาด้วยทำไม
แต่ถ้าเกมนั้นให้พรวิเศษอะไรได้จริง
พร้อมน่าจะ
น่าสนุก
ดีเนาะ
นายกลัวเลยหนีออกมาก่อนอะ
รู้ไหมว่าสิ่งที่เธอทำมันอันตรายแค่ไหนอะ
อ่างเปาใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
<laughs> สาวเขาเลิศนะ
ไป
หนีไป
งั้นก็แปลว่าเป็นบทลงโทษของเกมไม่ใช่หรอ
คนที่มึงปกป้องกันน่ะแม่งเลวที่สุด สัตว์ก่อนนี่อะไรอ่ะ
รีบเล่นเกมเถอะ อยู่เฉยๆก็ไม่ได้ช่วยออกจากที่นี่ได้
อันตรายไม่ได้เกิดจากเกม มันเกิดจากคนที่เล่นเกมต่างหาก
ติดตามชม The Dark Dice เกมทอยทะลุมิติ ทุกวันพุธเริ่มตอนแรก สิบ กันยายนนี้ เวลา สองทุ่มครึ่ง ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า รับชมย้อนหลังที่แรกได้ที่วิวเวลา สี่ทุ่มครึ่ง
สิบกันยาก็อีกสองอาทิตย์
อืม
มัน มันจะมีความแบบ คล้ายๆจูมันจี้แต่จูจูมันจี้คือมันมันมันอยู่บนโลกจริงแล้วก็มันออกมาเนอะ แต่นี่มันถูกดูดเข้าไปแทนถูกปะ
ไม่ใช่จูมันจี้ก็โดนดูดเข้าไปเหมือนกัน
ดูดเข้าไปค่ะดูดเข้าไปในเกม
จูมันจี้ไม่ใช่พอทอยแล้วไอ้ในเกมมันออกมาเหรอเช่นแบบ
มันโดนดูดเข้าไป
อ๋อ ของฉันเป็นภาคหนึ่ง
ภาคหนึ่งก็โดนดูดเข้าไป
ไม่ภาคภาคหนึ่งทอยแล้วก็รันไปเรื่อยๆรันไปเรื่อยๆแบบมีออก
no ภาคหนึ่งอะมันออกมา ใช่แล้วก็มี แมงมุมออกมามีฝูงสัตว์ออกมาอะไรพวกนี้ไง
เออแล้วพอเล่นจนจบถึงจะ
เหรอ
reset
มันก็ดูดกลับเออ
เออแต่ถ้าภาคภาคภาคใหม่
อ๋อแต่ถ้าภาคสองอะโดนดูดเข้าไปเป็นวิดีโอเกม
จะเป็นการ
ใช่ใช่
เออ
นะ
ใช่
ภาคสามภาคสามภาคสาม
แต่อันนี้
สามจะเข้าไปอยู่ในเกม
อืม
อันเนี้ยที่งงคือตกลงอ่ะพอตอนที่หล่นทอยลงไปแล้วอะ
อืม
อืม
ตกลงเข้าไป หรือ ออกหรือยังไง
เหมือน
ฉันมีความรู้สึกว่า
เหมือนตอนที่ลูกลูกเต๋าหล่นน่ะ
จบเกมหนึ่งแล้วมันจะออก
เออ
เข้าไปเออแต่แต่ถ้าดูจาก trailer อะคือเหมือนมีความรู้สึกว่าออกมาได้รอบนึงแล้วแล้วก็จะเข้าไปพิ่สูจน์อะไรบางอย่างอีกรอบนึง
ใช
เออก็คือสรุปก็คือมันอาจจะไม่เหมือนจูมันจี้ตรงที่เข้าแล้วออก่
อืม มัน ใช
เข้าแล้วออกได้
คือถ้าเล่นจบแล้วออกได้ แล้วถ้าไม่เล่นไม่จบ
มันจะมีอารมณ์คล้ายๆกับซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องหนึ่งอะอลิสอะเคยดูไหม
อาจ อลิสอินบอร์เดอร์แลนด์น่ะเหรอ
ที่มัน เออที่มันเข้าไปในโซนที่มันเล่นเกมพอจบเกมมันก็จะออกมาปักมาจากมาข้างข้างข้างนอกโซนเกมได้อย่างนั้นนะ
อืมอืมอืม
หรือว่าจริงๆแล้วไอ้ตอนที่เขาออกมาได้อะมันมีเพื่อนหายไปก็เลยจะต้องกลับไปช่วยเพื่อนหรือเปล่า
อ๋อ
คือมันอาจจะเป็นว่าเล่นแล้วสมมุติว่าเล่นแล้วแพ้ถูกไหมถ้าเกิดสมมติไป
อ๋อ
เออ
ไปเป็น quest
อืมอืม
ของเกมแล้วเสร็จแล้วก็คือเล่นแล้วแล้ว fail ไม่ผ่านเนี่ย
เออ
มันก็อาจจะต้องกลับเข้าไปหาวิธีช่วยโดยปกติคือก็ตุย
เอออะไรอย่างนี้
ปกติคือตุยถูกไหมล่ะเออแต่อันนี้
อืม
อืม
มันอาจจะกลับเป็นเข้าไปตามหาใหม่
อาจจะแค่โดนขังไว้ในนั้นน่ะ
เออต้องกลับไปช่วยอะไรอย่างนี้
เออหรือเปล่าอันนี้อันนี้คือคาดเดาจาก trailer นะเพราะเอาจริงๆ
คาดเดาใช่
อืม
trailer เราก็เห็นแค่ว่าเข้าไปแล้วออกมาแล้วต้องไปฝ่าด่านนู่นนั่นนี่
ใช่
แต่เรายังไม่รู้ว่าเนื้อ
อืม
อืม
ไอ concept ของเกมอ่ะของเกมในดาร์กจะเป็นยังไงเออ
คือยังไง
มันจริงน่าสนใจนะเพราะว่ามัน
ไม่เคยมี
ยังไม่เคยเห็นซีรีส์แบบนี้เลยเนาะ
เออเพราะโดยปกติมันควรจะ
ใช่
run แบบจบสองชั่วโมงแล้วก็จบไปอ่ะ
เออ เออ
มันเป็น movie มากกว่าที่จะเป็นซีรีส์อ่ะ
อืม
เออเออแล้วพอบอกว่าเอ้ยสามารถเข้าไปก็ออกแล้วก็ออกมาได้เลยแบบมันก็แปลกไปอีกแบบหนึ่งไงโดยปกติคือต้องไป
ใช่ไหม แล้ว
เออ
แก้ quest จนจบ
เออ
final อ่ะถึงออกได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันก็อาจจะต้องมาดูว่าเขาเรียกอะไรนะ
ไปดูว่ามันมันมี มันมีเงื่อนไขอะไรของเกม
เออสมมุติว่าเข้าไปแล้วเกิดอยู่ดีๆคือเข้าไปด้วยความ เข้าไปด้วยความไม่ตั้งใจอะที่เหลือ
เออ
อืม
ถูกไหมก็เหมือนกับโดนรวบเข้าไปโดยปริยายอย่างเงี้ย
เออ
คำถามคือแล้วรอบต่อ
อืม
อืม
ไปอีกคนทอยก็ต้องกลับเข้าไปอยู่ดีอีกคนที่เหลือไม่มีสิทธิ์หนีก็ต้องเข้าไปอยู่ดี
หรือหรือว่าต้องรวมตัวให้ครบกันเท่าเดิมถึงจะเข้าไปได้อะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้อีก
อืม
เออก็ยังไม่รู้เนอะ
อะไรอย่างนี้ไง อืม
ก็ต้องดูเงื่อนไขต่อไปแต่ว่า ของภาพดีอะเธอ
เออ
คือคือ ซี จีที่เห็นสวย
ภาพเพิ่มยังไง
ใช่ซี
เนาะ
จี เราเห็นแล้วก็เออเลิศแล้วเออ
เออซี จี สวย
เหมาะแล้วที่เหมาะสมที่จะเป็นภาพดี
ซาวเซลดีแน่นอนภาพดีไม่เคย
ซาวอะไร
โทษนะ
ผิดหวัง
โทษนะคะนี่กี่ อี พี ยังไม่รู้เนาะ
ยังไม่รู้
ไม่รู้ก็เดาๆก็
ฉันกลัวว่าแบบ
เออ
ต้องมีสิบสองอะไรเงี้ยใด
เออหรือไม่ก็สิบอะขั้นต่ำอะต่ำสุดก็คือสิบหรือว่า
ฉันกลัวจะเหมือน อินิกมามาเหลือห้าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ใช่ไหม
ๆหามากูดิ
<laughs> ต้องรอดูเออเดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะมายังไงจะไปเวไหนเนาะ
เออรอดูรอดู ทุกวันพุธเนาะวันเริ่มวันที่สิบ
อืมแล้ว แล้วนักแสดงก็เยอะแยะมากมายด้วยทั้งชายทั้งหญิง หน้าหน้าเก่าหน้าใหม่
จริง เจมีไนน์เออน้องพีมพี่พร้อมมิวนิก
นิวนิกแล้วก็
อั่งเปาเตโช
น้องไบเม่
ไมเม่
เออ
แต่ยังไม่เห็น ปูน ใน trailer ปูน
เออ
เออว่ะใน trailer ยังไม่มีปูน
ยังไม่ออก ใช่
หรือว่าปูนคืออยู่ในเกม
หรือว่า ก็คือปูนเป็น
ก็ไม่แน่
หมายถึงว่าเป็นเป็นตัวละครเก่าอ่ะเขาเรียกอะไรวะเซตเก่าอ่ะที่ค้างอยู่ในเกมหรือเปล่า
last boss งี้เหรอ อ๋อก็คือเหมือนเป็นรุ่นพี่ที่แบบ
เออก็ไม่แน่เนอะ
เอออะไรอย่างนี้เออนี่
ไปโดนติดอยู่ในเกม
เขามีให้อะไรให้เดาก็คือไปมั่วไปเรื่อยไปเรื่อย
ก็ไปได้นะ ยังไม่มีบอกเลยไปถามมากูแล้วยังไม่บอกเลยว่ามีกี่
อ่ะ
เออไม่เป็นไรเจกเดี๋ยวเราค่อย
อีพี
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็น่าจะมีมีคนมีคนมา
ไปรอดูกัน
ถูก
บอกแหละเออ
เนอะ
ก็รอติดตามแล้วกันนะคะทุกทุกคน
ฝากด้วยแล้วกันนะครับทุกคน
ฝาก ด้วยนะคะ ทุกวันพุธก็
อุ้ย
<laughs> เริ่มวันที่สิบกันยายนแล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่วิวนะจ๊ะ
ใช่แล้วจ้า
ได้แล้วจ้า
โอเคแล้วยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยละกันดูว่าพวกเราจะ ทำไหมนะทำไหมนะยังไงทำไม่ดีอะไรอย่างนี้ก็มาคอมเมนต์บอกเราได้ว่าเราทุกคนทำไหม
เออเออเออ
เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ reaction ของ Official Trailer The Dark Side จบแล้วจ้าพบกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ บาย
บา ย